ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนการใช้เครื่องมือในการ ทำคลิปวิดีโอนะครับ ออกมาเพื่อ ลงไปใน YouTube หรือว่าลงไปใน Facebook ใน Line ก็ได้นะครับแต่ใน Line ก็ คงไม่ให้เกิน 5 นาทีนะครับต่อคลิปถ้าเกิน 5 นาทีไปแล้วก็ไม่สามารถลงไปที่ Line ได้นะครับแต่ก็ สามารถลงไปที่ YouTube หรือว่า Facebook ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องมือของแอป Kinemaster เบื้องต้นนะครับ ก็ในเบื้องต้นก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปที่สร้างใหม่นะครับต้นก็ไม่ต้องอะไรมากเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากดเข้าไปที่สร้างใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่ หมวดอัตราส่วนหน้าจอนะครับก็ใช้ 16:9 นะครับ เป็น อัตราส่วนหน้าจอมาตรฐานนะครับที่ YouTube เขาใช้กัน นะครับเดี๋ยวต่อไปก็กดที่ต่อไปด้านบนมุมขวาสุดตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ นำวิดีโอของเราเข้ามานะครับ อันนี้เราถ่ายทำไว้แล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกที่วิดีโอตัวนี้นะครับนี่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็ใช้มือ ลากเอานะครับ ใช้มือแตะแล้วก็ลากได้นะ ลากที่ตัววิดีโอตัวนี้นะครับเพื่อจะดูว่า เราจะใช้ยังไงนะครับเบื้องต้นเราก็ พิมพ์ใส่ข้อความไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ในเบื้องต้น แล้วก็ ติ๊กไปที่ layer นะครับตรงนี้นะครับ layer ปุ๊บนะครับแล้วก็มาที่ ตัว T ตัวอักษรตัวนี้นะครับตัว T ตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็พิมพ์ สอน นะครับ แล้วก็ขยาย ให้ใหญ่หน่อยนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ไปที่ใส่ขอบซะหน่อยนะครับแล้วก็เลือกสีไปที่ขอบตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลื่อนที่ enable ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็มาเลือกสีผมเลือกเป็นสี ส้มแล้วกันนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ถูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มหนาเพิ่มบางหน่อยกันนะครับเพื่อให้สวยงามนะครับ แต่ตรงนี้เราก็สามารถ นิ้วกดลากไปลากมาหรือไป ไว้ที่ตำแหน่งไหนก็ได้ทำที่เราต้องการนะครับไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วต่อไปก็มาติ๊กที่เครื่องหมายถูกนะครับด้านบนตรงนี้นะครับเรียบร้อย ต่อไปก็ ไปที่ layer นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว T ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัว T แล้วก็ A แล้วก็ S แล้วก็ T E R มัน KineMaster นะครับ แล้วก็กดที่ตกลงนะครับ แล้วก็ขยายให้ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ลากไว้ที่ตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราชอบ ไว้ตำแหน่งข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ขอบซะหน่อย เราเลื่อนหนังสือเลื่อนขึ้นไปนะครับ คือตรงนี้เป็นเครื่องมือ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือบอก แต่ตัวนี้จะเป็น สัญลักษณ์เฉยๆนะครับ ตัวนี้ หาได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ เรามาใส่เงาขอบนะครับแต่งขอบหน่อยเราก็เปิดที่ enable ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่สี ผมเอาเป็นสีแดงแล้วกันตัวนี้นะครับ เมื่อได้เป็นสีแดงมาแล้ว เราก็จะมาติ๊กที่ถูกตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวหนังสือเราก็มีขอบสีแดงแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ขอบหนาขอบบางประมาณนั้นนะครับ เราสามารถเพิ่มได้เอาตามใจชอบแล้วกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วพอใจแล้วเราก็มาติ๊กที่ถูกตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็มาเล่นใหม่ อันนี้ ก็ทำโดยคร่าวๆให้ได้รับชมนะว่าเครื่องมือของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีไว้ ประจำบ้านหรือมีไว้ประจำตัวของช่างไฟฟ้านะครับเครื่องมือชนิดนี้ก็คือไขควงเช็คแลบ
ครับตัวนี้ก็ใส่สติกเกอร์นิดนึงนะครับ ชี้นะครับ มาที่ layer นะครับ แล้วก็มาที่สติกเกอร์นะครับ แล้วก็มาที่ตัวชี้เมาส์นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็มุมเอียงนะครับ สามารถเรา เอามือแตะแล้วก็ลากไปได้นะครับ อันนี้มุมขยายนะครับ ขยายให้ใหญ่ให้เล็กได้นะครับ ก็เลื่อนไปนะครับ ดึงไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มาติ๊กที่ถูกนะครับ ติ๊กที่ถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ ถ้าเราต้องการจะให้กระพริบหรือว่าเราจะต้องการให้มีเล่นอะไรอย่างอื่น เราก็มาประมาณนี้ ติ๊กที่ตัวนี้นะครับ สติ๊กเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ เป็น ก็เรียกอะไร เครื่องมือพิเศษตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ เป็นกระพริบเนี่ยเราจะสั่งกระพริบหรือว่าริบหรี่ เอาริบหรี่ก็ได้นะครับ มาประมาณนี้แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกนะครับ อันนี้แล้วก็ เราก็ลองเล่นดูนะครับมาขยายให้มันยาวๆหน่อยก็ได้นะครับ นี่มันสั้นนะครับแล้วก็ติ๊ก แล้วก็กดลากออกมาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ
ไฟฟ้านะครับเครื่องมือชนิดนี้ก็คือไขควงเช็คแรมนะครับ
จะเห็นได้
เราสามารถ
ว่าจะมีนิ้วมือชี้แล้วนะครับ
เช็คได้นะครับ
หรือเราจะใส่หัวลูกศรก็ได้นะครับ
เช็คแรม สามารถเช็คที่ปลั๊กไฟหรือสวิตช์เรา
ตรงนี้เราก็สามารถแทรกวิดีโอเข้าไปเลยนะครับ ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟหรือสวิตช์เรา
เอาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ แทรกแทรกก็ใช้ layer เล็กนะครับไม่ใช่ media ใหญ่นะครับเป็น layer ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่ media ตัวนี้นะครับ media ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็น media ตัวใหญ่ตัวนี้แทรกไม่ได้นะครับตัวนี้คือนำวิดีโอเข้าอย่างเดียวนะครับ ในเบื้องต้นก็เข้าไปที่ layer นะครับแล้วก็ไปที่ media ตัวนี้นะครับเพื่อนำหาวิดีโอมาแทรกนะครับ ในเบื้องต้นก็ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับก็เปิดดูนะครับ เอานี้นะครับแล้วก็ เราจะเอานิดเดียวก็ได้หรือจะเอาเต็มจอก็ได้ส่วนผมจะเอาเต็มจอเลยนะครับเพราะว่ามันจะ ดูดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาแตะข้างๆเพื่อให้หายเป็นขอบสีเหลืองนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ
แรมนะครับ เราสามารถ เช็คได้นะครับเช็คแรม สามารถเช็คที่ปลั๊กไฟหรือสวิตช์เราที่ว่าเราเปิดไม่ติดหรือมีปัญหาประจำบ้านนะครับ ที่บ้านของเราประมาณนั้น
ในเบื้องต้นเราก็เอาเสียงตัวนี้ออกก่อนนะครับผมลืมเมื่อกี้ ก็มาติ๊กที่วิดีโอตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมาหาคำว่า แยกเสียงออกมาประมาณนั้นนะครับตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ได้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาติ๊กที่เสียงตรงนี้นะครับ ให้ขอบเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับแล้วก็มาที่ถังขยะนะครับตรงนี้นะครับมุมด้านซ้ายตรงนี้นะครับปึ๊บ หายไปแล้วนะครับเสียงไม่มีแล้วนะครับ แต่เสียงวิดีโอก็ยังมีปกติอยู่นะครับไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้ยังไม่ได้แยกออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ลองเล่นดูนะครับ
สามารถเช็คที่ปลั๊กไฟหรือสวิตช์เราที่ว่าเราเปิดไม่ติดหรือมีปัญหาประจำบ้านนะครับ ที่บ้านของเราประมาณนั้นบางครั้งก็สวิตช์เสียบางครั้งก็ปลั๊กหลวมอะไรประมาณนั้น
ตอนนี้เราจะใส่สติ๊กเกอร์ลูกเล่นหน่อยก็ได้นะครับ
เสียบางครั้งก็ปลั๊กหลวมอะไร ประมาณ นั้น ที่บ้านของเราประมาณนั้นบางครั้งก็สวิตช์เสียบางครั้งก็
ประมาณนี้นะครับก็เราจะมาใส่สติกเกอร์ซะหน่อยนะครับลวดลายลูกเล่นนะครับ แล้วก็มาที่ โปรดรอสักครู่หรือว่าอะไรสติกเกอร์มันก็มีหลายอย่างนะครับถ้าใครไม่มีก็ไปดาวน์โหลดเอานะครับที่ร้านค้า ตรงด้านบนมุมบนขวาสุดตรงนี้นะครับผมจะเอาตรงนี้แล้วกันไหนหา เอาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขยายให้ใหญ่เลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาครอบไว้สักหน่อยนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ถูกนะครับลองเล่นดูนะครับ แล้วก็แตะให้หายเป็นตัวนี้ถ้าแตะตัวนี้มันจะเป็นขอบ สีเหลืองนะครับสำหรับไว้แก้ไขนะครับแล้วก็ล่นมานิดนึงนะครับล่นมานิดนึงแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ แตะข้างๆให้มันหายเป็นขอบสีเหลืองซะแล้วก็ดึงลากมาแล้วเอาลอง เล่นดูนะครับ
ประมาณนั้นบางครั้งก็สวิตช์เสียบางครั้งก็ปลั๊กหลวมอะไรประมาณนั้นนะครับเราก็สามารถเอาตัวนี้จิ้มเข้าไป นะครับเช็คได้นะครับในเบื้องต้นเราไม่
นี่ก็เป็นการแทรกข้อความเข้าไปในวิดีโอนะครับก็อีก แบบหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นแทรกสติกเกอร์เข้าไปนะครับ
สามารถเอานิ้วมือไปจิ้มได้เพราะว่ามันจะ
อันนี้เราจะใส่ลูกศรหัวลูกศรแล้วกันนะครับ ไปที่ layer ไปที่ layer แล้วก็มาที่สติกเกอร์นะครับ ก็เลือกดูนะครับลูกศรอยู่ตรงไหน นี่ครับสติกเกอร์ลูกศรนะครับ ผมก็จะใช้ลูกศรตัวนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ หันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ย่อขยายนะครับ ในเบื้องต้นก็ย่อให้เล็กลงหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับเอาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดึงรูปขึ้นมาไว้มุมนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ถูกนะครับ ติ๊กที่ถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่สติกเกอร์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นริบหรี่นะครับปึ๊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 บหรือว่าเป็นกระซิบ ไม่มีนะครับ ชีพจร เอาริบหรี่แล้วกันนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ถูกไปนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการยาวๆเราก็มาแตะที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากออกมาประมาณนี้ถ้าต้องการสั้นเราก็เอามาประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองเลื่อนดูนะครับ แล้วก็แตะให้หายเป็นขอบสีส้มซะนะครับ นะครับเอาลองเล่นดู
สามารถเอานิ้วมือไปจิ้มได้เพราะว่ามันจะดูดเอาประมาณนั้นนะครับ ก็ไฟบ้านไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็จะมีสายลายนะครับที่มีไฟ สาย L สายลายแล้วก็จะมีสาย N สาย N ก็เป็นคือ neutral นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็มีแค่นั้นไฟบ้านก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถจิ้มเข้าไป แบบนี้นะครับ ให้มันรู้ว่า มีไฟ
สามารถจิ้มเข้าไปแล้วก็แทรกวิดีโอ
ให้มันรู้ว่า มีไฟ ก็สามารถจิ้มเข้าไป
นะครับตรงนี้ก็ใส่วิดีโอไปเลยนะครับก็แทรกไปนะครับ จะแทรกวิดีโอก็ต้องมา layer ตัวเล็กนะครับแล้วก็มา media เล็กตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็หาวิดีโอมาใส่นะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็แยกเสียงออกมาซะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ หาคำว่าแยกเสียงออกมาประมาณนั้นเพราะว่ายังมีเสียงอยู่นี่นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่เสียงนะครับ ให้ขอบเป็นสีเหลืองประมาณนี้แล้วก็มาที่ ถังขยะนะครับ หายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ เลื่อนมาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ
นะครับ ก็สามารถจิ้มเข้าไป แบบนี้นะครับให้มันรู้ว่า มีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นแทรกข้อความเข้าไป ในวิดีโอของเรานะครับเป็นการแทรกข้อความหรือว่าแทรก ความคิดหรือว่าให้มันเป็นสมจริงสมจังซะหน่อยประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับต่อไปก็เราก็มาลูกเล่นใส่สติกเกอร์กันนะครับ
แล้วก็การ ทำวิดีโอนะครับ การใส่สติกเกอร์เคลื่อนไหว
นะครับต่อไปก็มาเราจะใส่สติกเกอร์ให้เคลื่อนไหวนะครับเราก็มาที่ layer ปุ๊บ ตัวนี้นะครับเราก็มาที่สติกเกอร์นะครับ ลูกเล่นก็มีเยอะนะครับมีหลายอย่างนะครับก็ค่อยๆเล่นกันไปนะครับผมจะเอา ตัวนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บตัวล่างนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็เราก็สามารถหันได้นะครับตรงนี้หันเอียงซ้ายเอียงขวาก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ หรือว่าเลื่อนขึ้นมาหน่อยหรือว่าขยายให้ใหญ่หน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ถูกไปเลยนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ ก็แตะให้หาย เป็นขอบสีเหลือง ถ้าขอบเป็นสีเหลืองก็พร้อมที่จะลบได้เลย หรือว่าแก้ไขนะครับ รอแก้ไขอยู่ ต่อไปก็กด play เล่นไปเลยนะครับ
การใส่สติ๊กเกอร์เคลื่อนไหว ประมาณนี้นะครับหมุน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 นะครับ
นะครับ ก็เราก็ให้มันยาวอีกนิดนึงนะครับ เราก็ดึง แตะให้เป็นขอบสีเหลืองประมาณนี้ แล้วก็ดึงละยาวยาวมาประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะให้หายเป็นสีส้มซะนะครับ จะดึงออกมาหน้านิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้สามารถ ตกแต่งได้นะครับ แล้วก็กดเล่นดูนะครับ
ทำวิดีโอนะครับ การใส่สติ๊กเกอร์เคลื่อนไหว ประมาณนี้นะครับหมุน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 นะครับ ก็ใส่สติ๊กเกอร์ลงไปนะครับ อันนี้เป็นการ แนะนำการใช้ไขควงวัดไฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ สอนการทำวิดีโอไปด้วยในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ มีไว้
ครับก็เป็นการสอนทำวิดีโอไปด้วยในตัวนะครับ ก็ ต่อไปก็ผมจะ render ออกมาพร้อมกับ วิดีโอตัวจริงเลยที่ทำไปแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ แต่ว่าการใช้เครื่องมือก็อันเดียวกันนะครับ ก็ทำไว้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ ก็เพื่อจะเล่นวิดีโอที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ไปทางขวาหัวอ่านนะครับ แล้วก็ ต่อไป ก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เล่นวิดีโอต่อไปเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีไว้ ประจำบ้านหรือมีไว้ประจำตัวของช่างไฟฟ้านะครับเครื่องมือชนิดนี้ก็คือไขควงเช็คแรมนะครับ เราสามารถ เช็คได้นะครับเช็คแรม สามารถเช็คที่ปลั๊กไฟหรือสวิตช์เราที่ว่าเราเปิดไม่ติดหรือมีปัญหาประจำบ้านนะครับ ที่บ้านของเราประมาณนั้นบางครั้งก็สวิตช์เสียบางครั้งก็ปลั๊กหลวมอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็สามารถเอาตัวนี้จิ้มเข้าไป กับเช็คได้นะครับในเบื้องต้น เราไม่สามารถเอานิ้วมือไปจิ้มได้เพราะว่ามันจะดูดเราประมาณนั้นนะครับ ก็ไฟบ้านไฟ220 โวลต์นะครับก็จะมีสายลายนะครับที่มีไฟ สาย L สายลายแล้วก็จะมีสาย N สาย N ก็เป็นคือนิวตันนะครับประมาณนั้นนะครับ
ก็มีแค่นั้นไฟบ้านก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถจิ้มเข้าไป แบบนี้นะครับ ให้รู้ว่า มีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ แล้วก็การ ทำวิดีโอนะครับ การใส่สติ๊กเกอร์เคลื่อนไหว ประมาณนี้นะครับ หมุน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 นะครับ ก็ใส่สติ๊กเกอร์ลงไปนะครับ อันนี้เป็นการ แนะนำการใช้ไขควงวัดไฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ สอนการทำวิดีโอไปด้วยในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ มีไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อให้รู้ว่า ไขควงเช็คไฟ สามารถมีไว้ประจำตัว ช่างไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะใช้กัน แล้วก็ หรือมีไว้ติดบ้านสำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นช่างไฟฟ้าก็ได้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับเช็คได้ในเบื้องต้น แต่ใช้มิเตอร์ต้องเป็นช่างไฟฟ้า เพราะว่าเขาต้องปรับ ค่าการตั้งวัดมีหลาย อย่างนะครับ เพราะว่าวัดไฟ AC วัดไฟ DC วัดโอห์มอะไรมีหลายอย่างต้องปรับให้เป็นนะครับ ถ้าปรับไม่เป็นมิเตอร์เราจะพังประมาณนั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ